ถึง โอ้โห นี่หรือบางกอกผิดกับบ้านนอกหลายศอกหลายวา รถราวิ่งกันวุ่นวาย โอ้โห นี่หรือบางกอก ท่านผู้ชมคะ เราเข้ามาถึงกรุงเทพแล้วค่ะ ให้ท่านผู้ชมชมกรุงเทพนะคะ เป็นอย่างที่ว่าไหมคะ โอ้โห นี่หรือบางกอก ผิดกับบ้านนอกหลายศอกหลายวา ตึกใหญ่ๆ รถเยอะๆ ผู้คนเดินกันไปมา นี่ก็คือกรุงเทพของเราค่ะ กรุงเทพมหานคร เมืองที่มีจอทีวีใหญ่ใหญ่อยู่บนตึก ให้คนได้ชมกันค่ะ มาชมกรุงเทพมหานครด้วยกันนะคะ ในวันที่อากาศมีแสงแดดแจ่มใสค่ะ แจ่มใสมากๆเลย ตรงนี้คือที่ไหนท่านผู้ชม แถวเทียนร่วมมิตรนะคะ แยกเทียนร่วมมิตรค่ะ ตรงนี้นะคะ
อีกหกร้อยเมตร
ไฟแดงก็ยาวๆเลยค่ะ
ใช้สองช่องทางขวาเพื่อเบี่ยงขวาเข้าสู่ถนนรัชดาภิเษก
อ๋อ
ห้วยขวาง
เนี่ยค่ะ เป็นการเซอร์เวย์กรุงเทพในรอบ 4 ปีนะคะ ภาพก็อยู่แต่ในรถนะคะท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมชมกัน อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ใช้สองช่องทางขวาเพื่อเบี่ยงขวาเข้าสู่ถนนรัชดาภิเษก
สวิสเซลโฮเทล รัชดาแบงคอกค่ะ ตอนนี้ เข้ามาในอุโมงค์ค่ะ สั้นๆ ดูกรุงเทพด้วยกันนะคะ 38 ท่านนะคะ ขอบคุณการรับชมค่ะ นานๆมาชมทีนะคะ ในรอบ 4 ปี ตั้งแต่ย้ายไปอยู่ที่ ต่างจังหวัดนะคะ ก็ได้โอกาสวันนี้แหละค่ะ เข้ามาถึงใจกลางเมืองนะคะ กรุงเทพมหานครของเราค่ะ ท่านผู้ชม ภูมิใจไหมคะ เมืองของเราสวยงามน่าอยู่มากเลยค่ะ กรุงเทพน่าอยู่มากๆเลยนะคะท่านผู้ชม มีความทันสมัย มีความพร้อม ทั้งที่อยู่อาศัยถนนหนทางท่านผู้ชม มองไปทางไหนก็ชื่นตาชื่นใจนะคะ อยากจะเปิดกระจก ถ่ายภาพให้ชัด นี่คือเราภาพบรรยากาศสดๆให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ ค่ะ ดูเมืองกันไปก่อนค่ะ ความเจริญนะ ตึกรามบ้านช่องก็สูงขึ้นในทางสูงนะคะ เพราะว่าที่ดินนะคะมีความแออัดกันมากขึ้น แต่ก็มีความน่าอยู่ค่ะ มีความน่าอยู่ด้วยความทันสมัย ความสะดวกสบาย แถวนี้คือบุญถาวรค่ะท่านผู้ชม อาคารแบบนี้ชอบนะคะ อาคารที่ไม่สูงค่ะ เป็นออฟฟิศทำงานที่น่าใช้ค่ะ ที่ไหนก็มีดอกคูณนะคะท่านผู้ชม ในเมืองก็มี ต่างจังหวัดก็มีค่ะ ขอบคุณ 81 ท่านนะคะ This is Bangkok, the capital of Thailand. Welcome, my friend. Welcome everyone to see how we live in Bangkok so conveniently. ค่ะ นี่คือแถวรัชโยธินนะคะ โอ้โห ตึกสวยๆ ตึกสวยๆ ทั้งนั้นเลยค่ะท่านผู้ชม เมืองไทยของเราน่าอยู่ มีความเจริญนะคะ ทั้งทางด้านวัตถุและก็จิตใจของผู้คนด้วยค่ะ ไทยยังมีความเป็นพี่เป็นน้องให้แก่กันนะคะ คนไทยยังรักกันค่ะ เมืองไทยน่าอยู่ This is Bangkok, the capital of Thailand. I'm proud to show you how beautiful of my capital. This is Bangkok, the capital of Thailand. We have so many new building and travel ways, so many news. สวยงาม สวยงามค่ะ แล้วก็ขับมาได้เรื่อยๆนะคะ การจราจรก็คล่องตัวดีค่ะ การจราจรคล่องตัวรถราขับเร็วได้ ขับช้าได้นะคะ ใครมีธุระก็เข้าเลนขวาไป ขับช้าก็เลนซ้ายไปนะคะ สวยงามค่ะ มีธงชาติของเราด้วยนะคะ National Flag of Thai Thai Export Flag นะคะ ตรงนี้โอ้โห เมืองไทยสวยงามจริงๆค่ะ 6 นาทีผ่านไป ยังไม่มีเพื่อนคนไหนเข้ามาทักทายเลยนะคะ มีแต่ท่านผู้ชม ยังไม่มีใครมาทักทายให้กำลังใจกับ PPB Channel เลยค่ะ ใครว่างก็ทักทายกันได้นะคะ ส่งกำลังใจให้กับ PPB Channel นะคะ ถ้าท่านใดยังไม่ได้กดไลค์กดติดตาม ก็เห็นว่า ชอบอกชอบใจก็เชิญนะคะ กดไลค์กดติดตามได้ตามความพึงพอใจเลยค่ะ นี่ก็นั่งในรถนะคะฉายภาพ บรรยากาศในกรุงเทพ ให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกท่านได้รับชมกันค่ะ วิภาวดีรังสิตตรงไป นะคะ สวยกันใช่ไหมคะท่านผู้ชม รู้สึกอย่างเดียวกันไหมคะ รูปร่างใหม่ไอชา XS นี่คือ ทานแล้วสวยดีเลยนะคะ สวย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 4 ปีผ่านไปกลับมาอีกครั้งเรากำลังจะลงอุโมงค์อีกรอบหนึ่งแล้วค่ะ อุโมงค์นี้คือ รัชโยธินนะ คะจะยาวหน่อยค่ะ โอ้ ยาวหน่อยนะคะ เข้าอุโมงค์เข้าอุโมงค์โอ้โหกำลังจะพ้นแล้วค่ะ พ้นออกมาแล้วนะคะ ตรงขึ้นมาปุ๊บก็เห็นตึกใหม่ๆสวยๆปั๊บเลยค่ะ ใครคิดถึงกรุงเทพพี่น้องๆที่อยู่ต่างประเทศชมกรุงเทพกันนะคะนี่คือบ้านเมืองของเราค่ะบ้านเมืองของเราน่าอยู่นะคะอากาศก็ดีไม่หนาวเกินไปหน้าร้อนก็ร้อนสมชื่อนะคะก็อย่างนี้แหละถึงจะเรียกว่าหน้าร้อนเนาะไม่ร้อนและจะเรียกหน้าร้อนได้ยังไง หน้าร้อนอากาศสดชื่นต้นไม้สดใสท่านผู้ชมเห็นไหมคะ นู่นดอกไม้ท่านผู้ชม ดอกไม้สวยๆดอกลีลาวดีค่ะ นี่ก็ตึกก็สวย นะคะต้นไม้รอบๆก็สวยค่ะ สวยทั้งนั้นเลย เมืองของเราน่าอยู่เมืองสวยงาม มีสิ่งดี สิ่งงามนะคะ อยู่ในเมืองของเรา ตอนนี้เราก็อยู่บนสะพาน ทางยกระดับ ขับวนไปเรื่อยๆค่ะ ชมกรุงเทพกันนะคะ โอ้อันนี้เป็นป้ายโฆษณาท่านผู้ชม ป้ายโฆษณาใหญ่ๆเลยค่ะ ฝันเจอดีสิ่งดีโอ้โหโฆษณากันเยอะแยะเลยค่ะ ไม่ต้องไปดูที่ไหนเลยขับรถผ่านก็เห็นเลยนะคะ สินค้าอะไรที่จะซื้อหา ดูได้จากป้ายโฆษณาเลยค่ะอู้ดอกคูณสวยจังเลย ผ่านไป10 นาทีแล้วค่ะ Nature Backyard Hello again my friend. Hello all from Phuket. Thank you so much Nature Backyard. Okay, you are in Phuket. I'm in Bangkok. <laughs> Sending you a picture, a video of my beautiful Bangkok. How often do you come to Bangkok from Phuket? Drive safe. Yes, thank you. Thank you for greeting. Thank you, my friend. มากนะคะ ท่านที่ไม่ได้ส่งข้อความก็ขอบคุณด้วยเช่นกันค่ะ สวยไหมท่านผู้ชม สวยนะคะกรุงเทพของเราค่ะ ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วก็อยากไปชมธรรมชาตินะคะ ของช่องเพื่อนเราคือ Nature Backyard นะคะ เชิญได้เลยนะคะทางช่อง YouTube Nature Backyard ค่ะ มีนกมีธรรมชาติที่บ้านของท่านให้เราได้ชมกันด้วยค่ะ เชิญไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะเกี่ยวกับธรรมชาติที่ช่อง YouTube Nature Backyard กันด้วยนะคะ12 นาทีผ่านไปเราก็มา หยุดอยู่ที่สี่แยกไฟแดง แยกนี้คือแยกอะไร จะเป็นวิภาวดีไหมเนี่ย สะพานพระราม 7อ๋อเลี้ยวซ้ายไปพงเพชรอ๋อนึกออกแล้วค่ะจำได้แล้วตรงนู้นเป็นม.เกษตรศาสตร์ค่ะข้างหน้าท่านผู้ชมนะคะอันนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่ พงเพชร ค่ะ ไปช้อปปิ้งกันดีกว่า นะคะไปดูว่าโอ้โห4 ปีแล้ว เราจะ ช้อปปิ้งกัน หมดเงินไปเท่าไหร่กันนะวันนี้ ค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมค่ะ นี่เราก็นั่งรถกันอย่างรวดเร็วเลยนะคะรถไม่ติดเหมือนสมัยเป็นวัยรุ่นเลยค่ะเดี๋ยวนี้รถวิ่งกันชิวชิวชิวข้างบนก็มีรถไฟฟ้าข้างล่างก็รถวิ่งกันได้สะดวกสบายเลยค่ะ ไปช้อปปิ้งไปหาอะไรรับทานกันนะคะขนมนมเนยอร่อยอร่อยไม่ได้ทานมา4 ปีแล้ว ค่ะก็จะได้เวลานะคะจะถึงที่ช้อปปิ้งของเราแล้วก็จะ15 นาทีด้วยค่ะเราก็จะขอ ปิดไลฟ์สำหรับช่วงนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ15 นาทีแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมไลฟ์นะคะแล้วก็พบกันใหม่กับไลฟ์หน้านะคะชมภาพดอกไม้สวยๆ สวัสดีค่ะ โอ้